ฮายจ้าอ้าวไม่มีใครเข้ามา มีขาตั้งกล้องด้วย หายจ้าทุกคน อาการหลังดูซีรีส์จบ ขอเลือกฟิลเตอร์ก่อน ขอเลือกฟิลเตอร์ก่อน หัวฟู เลือกฟิลเตอร์ยังไงอะ นี่อันนี้ละกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน เพิ่งกินข้าวเสร็จหลังจาก แล้วก็เพิ่งดูซีรีส์จบ Where is Min มีขนมกิน กำลังกินกินกิน เพิ่งกลับมาถึงบ้านแล้วก็เพิ่งอาบน้ำกินข้าว แล้วก็ดูซีรีส์เพิ่งจบ EP นี้คือแบบดิดูไปนี่คือแบบยังไม่หุบยิ้มเลยนะลืมไปเอาขนมกำลังกินโยเกิร์ตอยู่ ที่แปงเข้ามาเล่นกันดีกว่า ดู EP นี้แล้วแบบ ยังไม่หุบยิ้มเลยเพราะว่าเล่นกันทั้ง EP เดี๋ยวฟิลเตอร์ก่อน คิดถึงสิครับพี่แปงคิดถึงสิครับคิดถึงสิขออันนี้เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเล่นกันเซได้ดู EP นี้ปะเนี่ย ได้ดู EP นี้ปะเนี่ย อะไรอะฟิลเตอร์อะไรอะ อันนี้ดีกว่า ไม่มี ไม่มีฟิลเตอร์ดีๆเลยอะ อย่างนี้แล้วกัน เป็นยังไงบ้างมีใครได้ดูซีรีส์ EP นี้บ้าง ขอบคุณ ที่วิ่งกลับมาให้ถ่ายนะโอ้ ไม่เป็นไรครับผม แม่ยุ้ยตีเลยนะเมื่อกี้ ทุกคนกำลังทำอะไรกันอยู่ <laughs> ผมบอกว่าดู EP นี้แล้วเขินมาก เขินเหมือนกันดูแล้วแบบ ชอบชอบมากเลย EP นี้แบบน่ารักอะ <laughs> EP นี้ น่ารักไหมครับพี่จิ๋ว โอเค ยอมแพ้เอาฟิลเตอร์ออกแล้ว โคตรจะหล่อที่สุดเวอร์เวอร์เวอร์พี่ดาว EP นี้หวานฉ่ำไหมครับทุกคน EP นี้คือ EP แบบ คิวแกล้งหึง ให้หัวให้ดูหน่อย เกือบได้ห้อยแล้วตอนแรก เกือบได้ห้อยจริงๆแล้วแต่ว่าแบบ พี่เขาบอกว่าแบบมันแปลก <laughs> โอมก็เลยแบบว่าทำได้แค่ห้อยตอนแรกนิดนึง เหมือนกันบ้างครับ ชอบ EP นี้กันไหม EP 9สวยมากเลย <laughs> ขอบคุณครับ เพราะว่า EP นี้แบบว่า happy สุดๆอะแต่ว่า EP หน้าแบบไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนกัน ชอบ EP นี้แต่ชอบเล้งมากกว่า มีคนมาหยอดในไลฟ์ป่ะมีคนมาหยอดในไลฟ์ ถ้าทุกคนสงสัยว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้ กำลังกินโยเกิร์ตอยู่ เป็น หน้าตาแปลกๆเนาะ พี่เรนกินอะไรอยู่คะนี่เลย โยเกิร์ต ทำเองโยเกิร์ตทำเอง โอ้มีคนบอกว่ารูปข้างหลังน่ารักมากเป็นยังไงบ้าง น่ารักไหม ชอบรูปนี้มากก็เลยเอารูปเนี้ย มาตั้งไว้ที่ห้องเลย โซคิวที่สุด เป็นรูปของพี่แฟนคลับนะครับขอบคุณมากๆสำหรับรูปน่ารักน่ารักแบบนี้ ติ๊ด มา มีคนอยากขึ้นมาเหรอเนี่ยมา ไหนขอดูหน้า
เพื่อน
รอโอ้ อยู่ไหนเนี่ย
ข้างทางจ้ะ
ข้าง ทางจะ แวะกินอะไรมา
คืองี้คือวันเนี้ยไปออกงานมากับเล้งใช่ไหมแล้วมันงานมันอยู่ที่ พาร์คพารากอน
อ่า
แล้วทีเนี้ย <coughs> งานมันเสร็จกี่โมงนะเล้งมันเรารอสัมภาษณ์ต่อสัมภาษณ์ต่อเสร็จ
ประมาณทุ่มครึ่ง
เออเสร็จ ออกได้ออกจริงๆอ่ะจากตรงแถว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 พารากอนฮอลล์ตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นตรงที่จอดรถประมาณ น่าจะเกือบเกือบ2 ทุ่มได้เนาะทุ่มกว่าทุ่มปลายๆ
อือหือ
แล้วทีนี้ออกมาเว้ยก็เปิด map จะกลับบ้านมึงรู้ป่าวว่า วันเนี้ยมันคือวันศุกร์ต้นเดือน วันที่1
เออว่ะ ลืมเลย
แล้วมันคือวันหวยออกเว้ย เป็นไงมีใครถูกรางวัลบ้างครับไม่ทีนี้เสร็จปุ๊บ
<laughs>
พอมันเป็นวันศุกร์ต้นเดือนศุกร์สิ้นเดือนมึงก็รู้ว่าประเทศไทยรถมันติดขนาดไหน
นะฮะ
ก็เปิด map เลย ใน map บอกชั่วโมงกว่าชั่วโมงนิดๆกูเลยแบบ
ท้อเลยเหรอ
<sighs> ท้อ ท้อหนึ่งขับรถสองคือยังไม่ได้กินข้าวเว้ยก็เลยไอ้น้องพร้อมอ่ะมันยังไม่กลับตอนแรกมันชวนกินข้าวบอกว่าไม่ตอนแรกจะกลับรีบกลับมายิมแล้วก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์ต่อใช่ป่ะ
อือหือ
แม่งไม่ไหวว่ะ ถ้าต้องขับรถนะสมมุติชั่วโมงใน map บอกชั่วโมงนิดๆอ่ะมันถึงจริงมันจะประมาณชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงเว้ยเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาแบบ prime time อ่ะ
อือหือ
เออนั่นแหละก็เลยแบบเออพร้อมไหมงั้นกินข้าวแล้วมึงรู้ป่ะว่า เราจอดรถสยามเซ็นเตอร์ใช่ป่ะ
อือหือ
กูขับ รถจากสยามเซ็นเตอร์ไปพารากอน กูใช้เวลา20 นาที
จริงปะเนี่ยขึ้นวนขึ้นตึกนิดนึงอะนะ
วนลง จากตึกชั้น4มาจอดชั้น4อะวนลงมาแล้วก็ผ่านในซอยข้างหลังอะเพื่ออ้อมพารากอนไม่ผ่านถนนใหญ่นะในซอย20 นาที
สุดยอดว่ะ
เออ กูได้กินข้าวตอนเกือบ3 ทุ่ม นั่นแหละ
กินในห้างอะนะ
เออแล้วพอกินข้าวเสร็จก็ นั่นแหละไม่ทันแล้วเล้งเปิดไลฟ์ให้หน่อยนะ
เออได้ชิลมากอันนี้คือแบบ
ตอนที่กูโทรหามึงคือกูเพิ่งแบบสตาร์ทรถออกมาจากพารากอนอะแล้วใน
ได้
map ก็คืออีกชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็คือยังไม่ถึงบ้านก็คือจอดอยู่ข้างทางเพราะว่า
ได้ดูแบบแบบป่ะ EP เนี้ยได้ดูแบบแบบป่ะ
ดูแบบแค่เวลาที่รถมันติดจริงๆอ่ะติดไฟแดงอ่ะแล้วมันขึ้นแบบเป็นรอยวีอ่ะแล้วกูแบบ
อือหือ
ถ่ายทวิตเตอร์ดู แฮชแท็ก อ่ะก็นั่นแหละอย่าลืมฝากทุกคนติดแฮชแท็กด้วยครับ Kidnap Series EP 9ก็ได้เข้าไปดูในแฮชแท็กนั่นแหละ
อืม
ถามว่าตัวซีรีส์เต็มมันยังไม่ได้ดูยังไม่
เฮ้ยลองไปดู EP นี้แบบว่า
อยากดู
น่ารักเวอร์น่ารักเวอร์แบบน่ารักจริง
ก็อยากดูมันไม่ได้ดูรถมันติด
<laughs> เดี๋ยวก็กลับไปดูกลับไปดู
มันจังหวะ มันไม่ได้จริงเออนั่นแหละก็นั่นแหละถ้าวันนี้คุณเล้งคุณคิวเขาเป็นทีมสดผมก็ขอเป็นทีมย้อนหลังนะครับก็
อืมเข้าใจ
ฝากด้วยทุกคนมีทั้งสดทั้งย้อนหลังแล้วก็ทั้งในโซเชียลมีเดียใน X นะครับ แฮชแท็ก
อืม
Kidnap Series EP 9ก็มาดูกันได้นะครับทุกคนเพราะว่าดูเสร็จมาคุยกันได้เนี่ยอย่างผมวันนี้ก็คือผมกลับช้าใช่ปะ กลับไม่ทันเวลาผมก็ พูดไงดีมันก็ไม่ได้ spoil ตัวเองเพราะเราเป็นคนถ่ายเราก็รู้นะว่าซีนมันมีอะไรบ้าง
อืม
แต่นั้นอย่างน้อยได้เข้าไปเห็น feedback ก่อนได้เข้าไปเห็นซีนได้เข้าไปเห็นว่าเฮ้ยภาพมันออกมาเป็นอย่างนี้ว่าที่เราแบบ
อืม
เล่นแบบนี้อะไรแบบเนี้ยมัน อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืมอืม
ประมาณนั้น
เฮ้ยแต่ EP นี้คือแบบน่ารักเวอร์คือแบบดูไปนี่คือแบบยิ้มไปแบบไม่โม้ด้วย
อยากดู
เออ ที่เมื่อกี้มันโทรมาแล้วบอกว่าเป็นอะไรอ่ะ นี่คืออะไร
เออ
ที่บอกเมื่อกี้โทรบอกว่าเป็นอะไรเพราะว่าเขินอยู่แล้วก็เลยแบบฮัลโหลเพื่อน
ป ใช่เพราะ ผมโทรไปหาเล้งเขาเลยฮัลโหลเพื่อนตอนแรกนึกว่าร้องไห้อ๋อไม่
<laughs> ดูอยู่
อยู่
แล้วตอนที่โทรมามันคือซีนที่อยู่บนรถอ่ะ
เออ เออ
รถส้มอ่ะ เออคิดตอนแรกคิดว่าแบบจะโทรมาแบบแซวเรื่องนี้กัน
เออ
<laughs> ก็เลยแบบ
แต่ ซีในตำนาน
ไปดูไปดู
แล้วมีความลับจะบอกครับว่าเล้งเขาขอเบื้องหลังไปถ้าอยากได้ก็ลองไปเล่าเล้งดูนะ เล้ง
<laughs>
เขาขอเบื้องหลังไปก็คือมันเป็น footage จากหน้ามอนิเตอร์แบบไม่ถูกการตัดต่อ ถ้าอยากได้ก็อย่าลืมติด #Kidnap Series EP 9แล้วก็นั่นแหละไปตื้อคุณหนูคิวเขา ให้ไม่ให้ผมไม่รู้นะ ตื้อคุณหนูเขาเองไปตื้อคุณหนูเขาเองให้คุณหนูเขาตัดสินใจครับวันนี้
ถ้าอยากดูกดหนึ่งมานะครับกดหนึ่งมา
คิวเดย์ คิวเดย์คิวเดย์ให้เป็นวันของเขาเลย
<laughs>
ใช่แล้วเป็นไงไหน recap EP นี้ให้ฟังหน่อยขอคร่าวๆแบบ
EP นี้
เอา
ใช่ป่ะ
งี้เอาแบบไม่ spoil เยอะแต่ทั่วถึง ใน
อ่าได้
ฐานะที่กูอยากดูเหมือนกันแต่ว่ากูไม่ได้ดู
เอาแบบ รวมๆมาภาพรวมๆของซีรีส์
อ่ะ
EP นี้ละ
ได้
รวมๆก็คือ มันจะเป็นซีนต่อจากที่แบบอ่ะหลังสตูกลับบ้านชลบุรีโอเคทุกคนก็มันจะเป็นซีนต่อที่แบบโอเคอยู่ตรงนั้นใช่ไหมปุ๊บ
อืม อือฮึ
แต่ว่าประทับใจอันหนึ่งมากนะจุ๊บตีนอ่ะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ดูฉากนั้นแล้วนะตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ดูฉากอันนั้นแล้วเพราะว่าแบบเห็น EP ที่แล้วมันไม่มีไงก็เลยแบบโหพี่ อันนี้มันคือแบบเขินเออคือตอนเล่นนี่คือแบบ
ขอ ขอเครดิตนิดนึงได้ปะจุบตีนนี่กูคิดเองนะ
เออให้เครดิตไปเต็มๆคือตอนเล่าให้ทุกคนฟังคือแบบ ตอนที่ถ่ายซีนนั้นเสร็จแล้วแบบเราก็ไม่ได้คุยกันว่าเราจะเล่นอะไรกันใช่ไหมแล้วโอแบบจุ๊บตีน จุ๊บปุ๊บ แล้วก็คัดปุ๊บ ผมอะเดินไปบอกโอแบบโหกูยอมใจมึงจริงๆว่ะสุดยอด แล้วก็เลยแบบ
มันรู้ว่ามันมาจากอะไรมันมาจากตอนสมัยแบบกูเด็กๆแล้วพ่อกูแบบ เขาดูแลกูอะตอนที่เราแบบตีนเท่าฝาหอยอะ
อือหือ
คือพ่อกูจะชอบร้องเพลงอะไรตีนเท่าฝาหอยอะไรสักอย่างอะแหละที่มันเป็นเพลงเก่าๆอะแล้วมันแบบ เชื่อพ่อแม่เรารักเราขนาดแบบจูบตีนเราได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ เขาไม่เคยเกลียดอะไรเราเลยอะมันเลยเป็นภาพที่ส่งมาหากูในวันหนึ่งที่กูแบบ
อืม
โอเคเขาจัดเซตมาว่าเดี๋ยวมินนอนหัวอยู่ตรงเท้าไอคิวโอเคถ้าจัดเซตมาแบบนี้ ก็ทำให้แบบนึกถึง feeling นั้นกลับไปก็เท้ามึงเป็นแผลนี่กูก็ take care เท้า
อืม
พี่อะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ remind ตัวเองกลับไปอะไรเงี้ยมันก็แบบ ไม่รู้ดิ มัน ก็เป็น feel
good boy good boy
เออเป็น
good boy มากเลย
feel ที่ดีอะไรเงี้ย ใช่
ใช่คือ
ให้เครดิตไปถึงพ่อกูเลยที่เลี้ยงกูมาแบบนี้
ให้เครดิต ให้เครดิต ohmpawat แล้วก็คุณพ่อ ohmpawat นะครับ
<laughs> ใช่ใช่แต่พอมันภาพออกมาเพราะว่าตอนที่เสร็จปุ๊บก็ลงไปหาพ่อปุ้มกลับนะเขาก็แบบเฮ้ยเล่นขนาดนี้เลยเหรอ
อื
อะไรประมาณนี้เลยนะเว้ยไม่รู้มึงอยู่เปล่า
ม แบบ
กูก็เลยบอกว่า เฮ้ยพี่ผมเล่นได้ผมโอเคผมไม่ได้อะไรเลยผมตั้งใจเล่นให้พี่ดูด้วยเพราะว่าเนี่ยกูก็เล่าเหตุผลเนี่ยไปให้เขาฟังเขาก็ happy อะไรเงี้ยก็เออดีละ
อืม กู กูยังเดินเข้าไปถามมึงเลยแบบโหเชื่อกูยอมจริงๆว่ะ
<laughs>
สุดตีนให้เครดิตเลยอันนี้แล้วเราก็ได้ดูกันนะ
อ่ะแล้วไงต่อ
ดีใจ
แล้วไงต่อ
ที่เราได้เห็นซีนนั้น
ก็บอกแล้วว่าเรื่องนี้ใส่สูตรใส่สูตรใส่หมดปอกกับเพื่อน
อ่ะ เอมแล้วก็ ต่ออ่ะ recap wrap up EP นี้ต่อก็คือ
อ่ะจูบตีนเสร็จแล้วไปไงต่อ
จุ๊บตีนปุ๊บ ใช่ป่ะแล้วมันก็จะเป็นแบบเหมือน
ไปเที่ยว
เหมือนซีนแบบว่า คิวอ่ะอยากรู้ว่ามินชอบอะไร
อ่าก็คือมาศึกษา
แล้วก็เราก็จะไปหาหากันหาหากันแบบว่า
เออ เออ
ไปหมาล่าแล้วก็ไป
ไอติม
ยิมติไอติมแล้วก็ที่เล่นเซิร์ฟ
ยิม อ่า
ที่เล่นเซิร์ฟแล้วก็ไปเจอพี่เติร์ด
อ่า
เจอพี่เติร์ดแล้วก็จะเป็นแบบงอนกุ๊กงอนกิ๊กอันนี้คือแบบน่ารัก
เป็น feel แบบ มีมือที่สามมาแล้ว
<laughs>
สองคนมันไม่สนุกมันต้องโยงมันเป็นมือที่สาม
ใช่แล้วคือแบบมันก็จะเป็นแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กคือแบบวันนี้ก็คือแบบเหมือน EP นี้แบบ
ซึ่งขอเบรกนิดนึงว่าไอ้ตอนมือที่สามอ่ะการที่เราแบบอยู่กันสองคนมัน happy อยู่แล้วแล้วมันมีคนที่สามมามันไม่ได้มีแค่ความแบบ
อืม
น่าหงุดหงิดหรือว่าอะไรนะมันอาจจะมีความสุขเกิดขึ้นได้เพราะรู้ไหมว่า ในรอบ Final EP ของ Kidnap อะที่จะขายบัตรอะมันไม่ได้มีแค่เราสองคนมันมีคนที่3
นะ
4 5ก็คือแก๊งเพื่อนๆ
ใช่แล้ว
Kidnap รวมถึงผู้กำกับมาเองด้วย
ครบทีม
และนอกจากผู้กำกับที่จะมายังมีน้องตุ้ยที่เป็นคนร้องเพลงให้เราให้ประกอบซีรีส์เรามาเป็น Special Guest
อือหือ
ซึ่งเราจะสามารถไปได้ ไม่ใช่แค่ว่าไปโชว์ตัวนะแต่เราจะไป มีโชว์พิเศษ ทุกคนจะได้ฟังเพลงประกอบซีรีส์เพราะๆจากพวกเราทุกคนรวมถึง Special Guest ของเราและก็นักแสดงท่านอื่นๆด้วย
ใช่
เห็นปะ
เลย
การที่แบบมีคนที่3เข้ามามันไม่ได้แย่เสมอไป
อันนี้คือมากภาษานะมีสี่ห้าหกเจ็ดเลยนะ
ใช่เป็นแก๊งเลยก็คือแก๊ง
<laughs>
Kidnap เรานะครับในรอบ Final EP นะครับเปิดขายบัตรวันอาทิตย์นี้นะครับใครที่อยากได้รับความพิเศษแบบมาร่วมกันอาจจะไม่ใช่แค่ โอมเล้งสอง พี่แปง ตุ้ยน้องโอมเชลซีผู้กำกับอาจสมมติ 7-8 คนมีแฟนคลับอีกเป็น
ใช่
ตึ๊บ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 
อยาก อยากเห็นภาพนั้นมาก
แล้วเราก็จะเป็นแก๊ง ใช่เป็นแก๊งและเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเราจะมาเจอกันในวัน
แบบ
Final EP ขายบัตรวันอาทิตย์นี้นะครับ
ใช่แล้วอยาก
อ่ะ ต่อ
ต่อโอเคก็จะเป็นแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันแล้วอ่ะมันก็จะเป็นแบบว่าตอน ปิดกล้องอ่ะทุกอย่างก็จะแบบเหมือนถูกคลี่คลายแบบโอเคพี่ทีเขาก็มีแฟนของเขาอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมาให้ตกใจมาให้แบบ อลหม่านนิดนึง
ใช่แบบให้แบบ
วุ่
ใจข้างในมัน
นวายหัวใจหมดวุ่นวายหัวใจ
เออวุ่นวายหัวใจแค่ข้างในมันตุ้มตุ้มต่อมต่อม
หัวใจ อ่า
<laughs> แต่ว่าลองไปดู
อ่า
ลองไปดู EP นี้คือน่ารักมาก
อ่ะ ก็คือเหมือน จะรักกันดีแต่ก็ ชึชึ
เอ
ชึ
อเป็นอย่างนั้นอะ
อ่า อ่า
ทั้ง
อ่า
EP
อ่าฮะ
แล้วก็ ทุกอย่างพอคลี่คลายปุ๊บ คุณก็ได้ข้อเสนอหนังใหม่มา
อ่า
อ่า หนังใหม่มาแล้วคราวนี้
casting มันมีซีนกูมันมีซีนกู
casting casting ก็จะเป็นแบบ
casting ป่ะ
มี <laughs> ความสามารถพิเศษยิงปืนกับ stunt อะไรสักอย่างอะ
อับอายว่ะซีนนี้
ยืนตรงเงี้ยยืนตรงเงี้ย ยืนตรงอยู่อย่างเงี้ย
นดอ่ะมึงไป cast งานมึงทำไงไหนเล่งมึงไป cast งานดิ
ฮะ
ไป cast งานดิ สมมติ เร็ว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 
เอาจริงปะเนี่ย
เร็วเร็วขอทีหนึ่งสมมติมึงไป
สวัสดีครับเล้งธนาพลครับคอสามารถพิเศษ
ไม่ได้น้องพี่เริ่มปั๊บเดี๋ยวน้องมาคุยเรื่องบทกับพี่แล้วเดี๋ยวน้องเซ็นสัญญากับพี่เลยนี่
สัญญาเลยนะครับ ขอบคุณครับพี่นี่คืออาชีพที่ผมใฝ่ฝันมานาน
อ่ะ ไปเรื่อยเหมือนกันนะอ่ะแล้วไงต่อ อ่ะ cast งาน cast งาน
คน
cast งาน
อ่ะ cast งานปุ๊บแล้วเหมือนคุณก็แบบ นึกถึงอะไรสักอย่างแล้วก็ตัดจบ นึกถึงอะไรอะไรอะไรไปที่ไหน
เฮ้ยมึงข้ามเปล่าแล้วไอ้รถส้มอ่ะแล้วสไปเดอร์แมนอ่ะ
เฮ้ยอ๋อเออใช่ลืม รสส้ม EP สุดยอดแห่งความตื่นเต้นอยากรู้คือตอนที่นั่งดูอะคือแบบลุ้นมากว่าเขาอะ จะตัดถึงตอนไหน
เขาตัดถึง ตอนไหนอ่ะ
ตัดถึง ตอน ที่ มึงอะกระโดดข้ามมา กระโดดข้ามมาแต่ว่า
อ๋อ แต่ จบใช่ป่ะ
แต่จบใช่
แต่ถ้าอยากดูเต็มๆอ่ะเนี่ย
อืม
Netflix อ่ะ rerun อยากรู้เหมือนกันกูทีมย้อนหลังกูจะไปดู
มา มา มาเร้าเล้งอะถ้าอยากดูตอนจบอะมาเร้าเล้งอะ <laughs> มาเร้าอะ
เอางี้ อ่ะ ไปดูก่อนไปดูใน Netflix ก่อนว่า มันเป็นยังไงไปดูย้อนหลังอีกหนึ่งรอบไปดูแบบเป็น uncut version ใน EP 9นะ
ถึงไหน ได้ ได้
ไปดูก่อนแล้วถ้าชอบอย่าลืมดู EP 1 ถึง 8ด้วย แล้วก็ถ้า
ใช่ครับ
ดูเสร็จไม่อิ่ม ไปเล้าคุณหนูคิวไปเล้าเขาให้ได้ให้เขาปล่อยออกมาเพราะว่าเขาเพิ่งขอผมไป
<laughs>
อ่ะ
จะให้อิ่มแบบไม่ต้องกินอะไรอีก3
การตัดสินใจ
วันอ่ะ
การตัดสินใจครั้งนี้กูยกให้มึงเต็มที่เลยอยู่ที่ว่า
<laughs>
แรงเล้ามึงเยอะมากพอไหมถ้าเยอะมากผมจัดการเลยยกให้เลย
ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือของผมนะครับ
ใช่อยู่ในกำมือของคุณหนูคิวละ
อยู่ในกำมืออัน
อ่าฮะ
นี้นะ
นั่นแหละ
<laughs>
แต่ว่าไปดูย้อนหลังได้ใน Netflix EP 9เดือด
ใช่คุณด้วยนะครับคุณ
เสร็จ นี่ไงยังไม่ถึงบ้านเลย
ได้ได้ได้
อ่ะเสร็จปุ๊บไปกันมีอีกอันนึงอันนี้ชอบมากเห็นแต่รูปแต่ยังไม่ได้เข้าไปดูซีนเต็มๆ Spider-Man
สไปเดอร์แมน
ใช่
อันนี้ก็คือ ตอนแรกที่จะถ่ายกันอะ คิดว่าจะได้ห้อยหัวกันจริงๆเนาะโอ้ตอนนั้นอะตอนนั้นแบบอยากห้อยหัวกันมาก
มันอันตราย มันอันตรายไปนิดนึงเพราะว่าด้วยบาร์ที่มันวางอยู่ตรงนั้นมันเป็นบาร์แบบ บาร์ที่ห้อยแล้วมันร่วงมาทั้งบาร์มันไม่ กูไม่ร่วงหรอก <laughs> กูห้อยได้แต่บาร์มันจะร่วง
เออ <laughs>
มันเลยแบบว่าพี่ครับเดี๋ยวเรามีซีอื่นต้องถ่ายกันเนาะงั้นเราก็ save ร่างกายกันแล้วทีมงานแก้ปัญหาด้วยการเอาน้ำมาราดด้วยแล้วมันได้ภาพมาเป็น่ซึ่งแม่งแบบ
ใช
เชี่ยสวยมากโคตรสวยแบบแม่งคือสวยมากอะสวยกว่าห้อยหัวเพราะถ้าห้อยหัวหน้ามันจะเป็นเบี้ยวๆเว้ย
ได้ ใช่ เออหน้ามันจะแบบทุกอย่างจะกองอยู่ที่หน้าผาก <laughs> ที่ข้างล่าง
แต่แบบ ห้อยหัวกลับด้านเชี่ยสไปเดอร์แมนตอนนี้เนี่ยจอดอยู่ข้างทางมองไปข้างนอกเห็นแอ่งน้ำนึกถึงซีนนั้นเลย
อืม มีที่มาที่ไป
จริงแต่ภาพสวยมากก็เป็นอีกซีนหนึ่งที่ประทับใจนะครับก็นั่นแหละซีนนั้นเขาก็ยอมเป็น MJ ให้ผม
ใช่แล้วครับบัตรยัว จำได้เลยอ่ะ <laughs>
โอเคสรุปไปไปมามาก็คือ มึงก็ spoil หมด EP แหละ
ไม่หมดอันนี้คือแบบเร็วๆเลยนะ
เร็วเร็วเร็ว
ใช่อันนี้คือแบบว่าภาพรวมๆของ
ไม่เป็นไรแต่กู ใช่ ไม่เป็นไรเจ้ากันมึง spoil EP 9ได้กู spoil งานที่เราจะเกิดขึ้น
เออได้เลย spoil งาน
งานดูหนังด้วยกันงานดู EP จบด้วยกันอย่าบอกเลยเขา spoil อีกนิดนึงว่า EP จบอะแม่งมีซีนหนึ่งของ EP จบครับทุกคน ขอโทษครับที่พูดคำหยาบ EP จบครับมีซีนหนึ่งที่พวกเราทุกคนตั้งใจเขาเรียกว่า มันเป็นซีนที่เราเล่นกันแล้วเราตั้งใจเสิร์ฟว่าเนี่ยพี่ผมคิดว่านะเราจะต้องได้ดูด้วยกันตอนจบทุกๆคนและถ้ามันมีซีนนี้เกิดขึ้น พี่เชื่อผมทุกคนจะกลับบ้านแบบหน้ายิ้มแป้นรอดูเลยอยากให้มาดูด้วยกัน feel แม่งจะ
ขอใบ้ให้หน่อยแต่ว่าอยากรู้ว่าคือซีนไหนวะ
ดีดี
อันนี้อยากรู้จริงนี่อยากรู้จริงใบ้ที่นี่
ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆว่าอยากรู้รอวันอาทิตย์แล้วก็กดบัตรให้ทันแล้วก็มาเจอกันในงาน
โอ้ยจริงปะเนี่ย
ไม่ได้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 
เดี๋ยวหลังไม่เดี๋ยวหลังไม่ไป
ไม่ได้ไม่
ไม่ได้ด้วยเหรอ
ได้ไม่ได้ บอกมึง ได้หมายถึงว่าบอกมึงได้แต่ว่าไม่บอกคนดูให้รอดูกันเองให้รอดูเอง
งั้น อ่าได้แต่ว่ามีซีนหนึ่งที่ผมอยากเห็นมาก ไม่รู้ว่าคือซีนเดียวกันหรือเปล่าที่อยากดูมากว่าอยากดูแบบภาพนี้แบบบนจอภาพยนตร์
น่าจะ ซีนเดียวกัน
อ่าสว่างสว่างวะสว่างสว่างวะ
ซีนที่เรา ใช้คำว่ามีความแบบ ซีนนั้นมันไม่ได้ยากมากเนาะเราเลยมีความประดิษฐ์กันได้เยอะไม่ได้ประดิษฐ์ แบบสร้างภาพนะประดิษฐ์นั้นที่นี้คือเหมือนทำให้
นะฮะ ดี
ภาพมันสวยจริงๆให้มันออกมา
ดีไซน์ ภาพออกมา
ดีไซน์เหมือนถ่ายรูปแล้ว act ว่าจะไปถ่ายมุมไหนอะ
อืม
อารมณ์ประมาณนั้น มันไม่ได้หมายถึงว่าเรา act นะแต่หมายถึงว่าแบบ เราดีไซน์ว่า แบบไหนวะมันควรจะเป็นแบบไหนวะ
ใช่แล้ว
ขอได้ไหมพี่หนุ่มผมลองขายแบบนี้ได้ไหมพี่
อ่า อ่า
จำได้นะครับ
เฮ้ยผมว่าน่าจะเป็นซีนเดียวกันนะอันเนี้ย
ซีนเดียวกันมันมีซีนเดียว
อ่า
แต
อ่าอืมอืมอืม
่ว่าเซอร์ไพรส์กว่านั้นก็มีนะเซอร์ไพรส์อย่างอื่นใน EP 12ไปรอดู
จริง
ไม่ใช่ไปรอดูมาดูด้วยกันนะครับทุกคน
เออมาดูด้วย กันนะครับทุกคน
Final EP ครับผม ได้
รอเจอ รอเจอทุกคนนะครับ
ครับเราจะทุกคน
รอเจอทุกคนที่โรงหนัง
ใช่ก็นั่นแหละวันอาทิตย์นี้ขายบัตรแล้วนะครับก็ฝากด้วยแล้วก็อย่าลืม #KidnapSeries P9 นะก็อย่างที่บอกว่าการมีแฮชแท็กเนี่ยมันทำให้เราแบบ มันทำให้ผมแบบสามารถได้เห็นบ้างในระหว่างที่ยังไม่ถึงบ้านก็ยังพอได้แบบเห็นผ่านตาบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็ทำให้ ไม่ได้ทำให้หายอยากดูได้หรอกแต่มันก็ทำให้แบบกระชุ่มกระชวยมีแรงอยากรีบขับรถกลับบ้านแต่ก็นะถึงเวลาไลฟ์แล้วแต่กูไม่ถึงบ้านนะเพื่อนกูเลยต้องจอด
<laughs> ไม่เป็นไรมึงทำเต็มที่แล้วจอดข้างทางขอบคุณมากๆสำหรับความพยายามวันนี้จริง
ไม่ไหวจริงว่ะ เพราะถ้าสมมติว่ากูออกมากูขับรถเลยชั่วโมงกว่ากูแม่งกูน็อกแน่เลยกูน็อกบนถนนแน่เลยไม่ไหว
ๆจริง
เพราะเมื่อวานไปขี่รถมาด้วยนั่นแหละมันเพลีย ก็เลยแวะกินข้าวดีกว่า
อืม
เพราะว่า
โอเค ได้
เป็นทีมย้อนหลังดูเต็มทีเดียวรับเต็มไม่มีโฆษณาครับ
รอ
Netflix ครับ
แต่ว่า EP นี้นี่คือแบบยิ้มกรุ้มกริ่มอ่ะพูดเลย
คืนนี้ เฮ้ยแปดแต่แปดมันก็มามากแล้วนะเว้ยเก้ามันยังแปดมันก็มามากแล้วนะเว้ยเก้ายัง
ฮะ แปดมันแบบ อย่างนี้ใช่ป่ะแต่อันนี้มันแบบปี๊ด
โอ้ย
จริง
โอ้
คือแบบ
ย
มันแบบพุ่งเลยอะปี๊ดขึ้นไป
อ่ะงั้นไปดูกัน แล้วก็แฮชแท็กกันมาคุยกันแล้วก็ไปเล้าคุณหนูคิวปีดปัง
<laughs> มันจะแบบเป็นปี๊ดแล้วก็จะเป็นปี๊ดขึ้นไปหรือจะเป็นปี๊ดแล้วก็จะเป็นบูขึ้นไปเลย มาเล่าแบบทุกอย่างอยู่ในกำมืออันนี้
ไปเล้าเขาเอง ไปเล้าเขาเองด้วยแฮชแท็ก Kidnap Series EP 9
ใช่เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านนะครับว่ามาเล่าว่ายังไงถ้าคำเล่าไหนถูกใจเดี๋ยวจะปล่อย
<laughs>
<laughs>
โอเค
โอเคครับผม
แล้วเจอกันนะทุกคนวันปิดกล้องเอ้ยไม่ใช่วันปิดกล้อง วัน
Final EP
Final EP วัน Final EP แล้วก็ตามงานอีเวนต์ต่างๆ
ใช่ครับผม
ตามนู่นตามนี่ก็มาเจอกันได้นะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเหมือนกันที่แบบ
ได้เลยครับผม
แฟนๆแวะมาหา วันนี้ฝนตกด้วยใช่ยังไม่ได้บอกเลยว่าวันนี้ฝนตกแล้วก็แบบ
ได้แล้ว
เออมันก็เปียกอ่ะ มันก็เปียกแล้วมันก็ร้อนอ่ะ
<laughs>
มันร้อนมากอ่ะ แล้วก็คนเยอะ
ใช่ครับ
อะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่แบบอยู่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุกคนมากที่ทุกครั้งที่เดินไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย
ครับผมขอบคุณทุกคน นะครับ
ก็ให้กำลังใจในการเดินนะครับก็มีความสุขมากครับ
ใช่ครับสนุกมากวันนี้ครับ
สนุกมากสนุกมากครับ ขอบคุณมากมาก
ใช่ อย่าลืมฝากทุกคนไปดูนะครับผม Kidnap Kidnap EP นี้
Yes sir.
ใครแบบว่าอาทิตย์นี้หมุนหมุนงานหนักๆดู EP นี้ยิ้มปากฉีกเหมือนที่เล้งยิ้มปากฉีก
Thank God of Friday
จริง
EP นี้
ตื่นเลยดู EP นี้ตื่นเลย
ตื่นเลยเหรอ
ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบา
Good night
ย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เจอกันครับผมบ๊ายบาย goodbye เพื่อนขับรถดีๆครับ
Goodbye มึง
บ๊ายบาย
ได้ เดี๋ยวกูว่าจะแวะหากินนมก่อนกลับบ้านนิด โอเค
<laughs> บ๊ายบายขับรถดีๆเดินทางปลอดภัยครับ
ครับผ ม